ไออาจารย์ครับไอ้อย่างนี้พูดพูดกันตรงไปตรงมาเลยนะ
ครับ
คือว่าเราไม่มีเงินจ่ายถึงขั้นนั้นเนี่ยเราเราจะมีผลยังไงไหมครับเนี่ย
ถ้าไม่มีเงินจ่ายใช่ไหมก็ เขาคงจะฟ้องร้องนะครับเขาคงฟ้องร้องไม่ติดคุกครับคดีคดีแพ่งครับ
ถึงขนาดต้องติดคุกไหม
อืม
เป็นคดีแพ่งนะ
ไม่ต้องติดคุกนะ
ไม่ติดคุกครับเป็นเรื่องคดีแพ่งนะครับต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทน
แล้ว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 ทำไมเขาไม่ฟ้องคนคนซื้อล่ะครับ
ก็ เป็นสิทธิ์ของ อ่าผู้ให้เช่าซื้อก็จะฟ้องผู้ ซื้อคนเดียวหรือฟ้องร่วมกันก็ได้หรือฟ้องคนค้ำประกันคนเดียวก็ได้แล้วแต่ครับผม
เออแล้ว
อ่าคือถ้าเขาฟ้องคนค้ำประกันคนค้ำประกันชำระหนี้ไปแล้วก็ไปไล่เบี้ยวจาก
โอ้
ผู้เช่าซื้อโดยตรงที่เราค้ำประกันไว้นะครับ
ทีนี้ว่าเราไม่มีให้เรามีให้สักครึ่งหนึ่งเนี้ย แล้วเราจะทำยังไงครับเนี่ยใครจะ
ก็
ต้องเจรจา
ใครจะทำอะไรเรา
อาจจะเจรจาต่อรองกันแหละครับ
อ่าต้องเจรจาต่อรองกันนะคะ
ต้องเจรจาต่อรองครับ
ถ้าตกลงไม่ได้นี่จะทำยังไงครับ
ตกลงกันไม่ได้ก็ขั้นตกถ้าตกลงกันไม่ได้เนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือเรื่องของการ
อะไร ถ้ากันไม่ได้ ก็อาจจะถูกฟ้องร้อง
ฟ้องร้อง
ฟ้องร้องก็
แล้วก็ไปต่อสู้คดีที่ชั้นศาล
ก็ก็มีอยู่ครึ่งเดียวอยู่ดีแหละ
ก็ไปคุยกันในชั้นศาลอีกทีหนึ่ง
ไปคุยอยู่ชั้นศาลอีกครั้งหนึ่งครับผม
อ่านั่นแหละค่ะนี่คือ
แล้วถ้าถ้าแล้วแล้วจะรับโทษยังไงครับอย่างเงี้ย
ศาลได้ ช่วยคุย
อ่ารับโทษอย่างไรก็คือรับโทษอย่างไรค่ะอาจารย์คะ
อะไรนะครับ คือไม่ไม่รับโทษไม่ไม่ไม่มีโทษนะครับเป็นเรื่อง
ไม่มีโทษ
ก็ก็
ที่ว่า
อ่า
รับผิดว่าชดใช้ค่าสินไหมเท่าไหร่ที่เขา
นั่นแหละ
ฟ้องมากี่
ก็อาจารย์ครับอาอาจารย์ครับก็ก็ก็เขาบอกว่าสมมติว่าเขาเรียกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเรามีให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเขายังไม่พอใจนี่เราต้องรับโทษอย่างไรล่ะ
บาทกี่ ครับ ครับ
เราไม่มีให้แล้วอ่ะ
ไม่มีโทษครับผมคือถ้าเรามีเขาไม่เจรจาเขาไม่ตกลงด้วยนะครับศาลเขาจะพิพากษาคดีเองว่า สิ่งที่เขาฟ้องมามัน ศาลจะให้เท่าไหร่นะครับ
อืม ศาลจะเป็นผู้พิพากษาคดีเองนะคะคุณ
ใช่ครับถ้าตกลงกันไม่ได้ศาลจะพิพากษาคดีเอง
มงคล อ่า
อยากอยากจะรู้ว่าการรับโทษเนี่ยรับยังไงรับสูงสุดว่าที่ว่าไม่ติดคุกก็จะทำยังไงได้จ่ายโทษกันอย่างเงี้ย
นะครับ ไม่มีติดคุกครับคือศาลจะพิพากษาเป็นตัวเงินไง
คือคืออย่างนี้ ใช่ค่ะนะอย่างที่อาจารย์อธิบาย
นะครับ จะให้ชำระเป็นเงินเท่าไหร่กี่หมื่นเขาฟ้องมาเจ็ดหมื่นอย่างนี้ศาลอาจจะให้สักสามหมื่นนะครับ
อ่ะ
ค่ะ
อ่าเนี่ยก็คือยอดตรงนี้
ก็นี่แหละก็บอกให้ไอ้ไอ้เงินไอ้เงินที่เราให้เขาแล้วไม่พอใจเนี่ยเราอยากจะรู้ว่าเขาจะทำยังไงกับเราต่อไป
คือถ้าไม่มีนะครับเราไม่จ่ายเขาจะบังคับคดีครับผม
อืม
คือเขาจะบังคับคดีไปยึดทรัพย์ยึดอ่า
บังคับกัน
ยึดบ้านยึดที่ดินถ้าเรามีทรัพย์ สมบัติครับผม เข้าใจนะ
อ๋อ
อ่าคือโทษมันถูกบังคับคดีนะครับถูกยึดทรัพย์ถูกบังคับคดี
ค่ะ
อ๋อแล้วเราก็ไม่เราก็มีไร่อยู่นาอยู่ก็เป็นไม่มีที่ดินด้วยเป็นเป็นที่
อ่านั่นแหละ
นะ
อ่ะ
ถ้าไม่มีนาไม่มีที่ไม่มีอะไรก็เป็นทุกอย่างนะครับก็
อันนั้นก็คือ
เออ
เขาก็ต้องรอจนครบสิบปีถ้าไม่มีสิบปีก็ ก็ไม่ต้องชำระหนี้ครับผม
อ๋อต้องมีอายุความสิบปี
พูดง่ายๆอายุความสิบปีหลัง
ค่ะ
เออ
จากศาลพิพากษาคดีถึงที่สุดไปแล้วนะครับ
อ่านะคะ
อ๋อ ครับครับ
คุณมงคลเข้าใจนะคะ
อ่า
เข้าใจแต่มึนๆอยู่
ครับ มึนอยู่แล้วเขาก็เข้าใจนะค่อยๆกฎหมายก็ต้องใช้เวลานะครับ
ค่ะอ่ะ เดี๋ยวอาจารย์อธิบายเพิ่มเติมให้เนาะเรียนเชื่อว่ากับเรื่องของค้ำประกันนี่อันดับหนึ่งเลย คุณมงคลคะที่ถามเข้ามาที่ในช่วงของเก้าหนึ่ง
ครับ
เพื่อนเพื่อนบ้านมาอยากได้รถอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
รู้ทันรู้ทางเนี่ย อ่า
ไม่ใช่ผมด้วยแฟนน่ะแฟนก็เป็นชาวเขาด้วยกันนั่นแหละพูดไทยก็ไม่ชัดหรอก
ค่ะ
อืมก็ทีหลังก็อย่าไป
แล้วก็เขาก็ค้ำกันเองไป
อ่า
ค้ำประกันก็แล้วกันนะครับ
ใช่จริงๆค้ำประกันก็เสมือนเป็นลูกหนี้ร่วมอ่า
เพื่อความปลอดภัย
ครับผมผมพอเข้าใจ
ก็ฟ้องคน อ่านั่นแหละค่ะเรา
ผมพอเข้าใจอยู่แต่นี่ก็เข้าใจว่าจะรับโทษเนี่ยรับยังไงกันเนี่ยตอนเนี้ย
อ่าเพราะฉะนั้น อ่านะชดใช้ค่าเสียหายแต่ไม่ได้มี
อ่า ชดใช้ค่า
เรื่องของการติดคุกติดตารางแต่อย่างใดนะคะ
ไม่มี
ครับ
คุณมงคล
ครับครับ
โอเคนะคะ
เข้าใจนะ
โอเคครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า ครับ
ต่อสายที่สองกันเลยนะคะ คุณฉัตรพงศ์ค่ะ เรื่องของการผ่อนรถจักรยานยนต์นะคะ สวัสดีค่ะ คุณฉัตรพงศ์คะ
สวัสดีครับพี่ผมครับผมจักรพงศ์ครับ
อ่าเชิญเลยค่ะ
ครับ
อาจารย์ครับผมอยากจะสอบถามอ่าพอดีผมไปเช่าซื้อรถแท็กอ่ามอเตอร์ไซค์สกูปปี้ครับผม ได้มาสองเดือนทีนี้ผมอยากจะคืนบริษัทธิติกรแต่ว่าพอดีไปทำมันเกิดอุบัติเหตุรถล้มมาครับชุดสีมันก็เลยแตก
ครับ
แล้ว
ครับ
บริษัทก็จะฟ้องร้องไหมครับถ้าถ้าเราเอาไปคืนเขาครับ
คือบริษัท เขาเขาเขาจะดูนะครับว่า รถที่เราเช่าซื้อมานี่นะครับ
ครับ
เกิดความเสียหายอะไรบ้างหรือเปล่าที่ช่วงที่เช่าซื้อ ที่เราเอาไปใช้นี่นะครับถ้าบริษัทเห็นว่ามันไม่เกิดความเสียหายแล้วก็ก็ได้รับค่าเช่าซื้อทุกเดือนทุกเดือนตามที่ ตกลงกันไว้ตามสัญญานะครับ
ครับ
เขาก็ ไม่ติดใจที่จะเรียกร้อง ค่าเสียหายอะไรจากเราก็ได้ครับผม
อ๋อขอบขอบคุณมากครับอาจารย์มันก็สอบถามแค่นี้ครับ
ครับ อ่าได้ครับคือไปดูบริษัท
ค่ะ
ผมกลัวเขาจะฟ้องร้องกลับมาครับผมขอบขอบคุณมากครับอาจารย์
ที่ว่า อ่า
อ่า
ได้ครับครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
คือ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะ
เอ่อครับคือ
อ่า เดี๋ยวสายคุณฉัตรพงศ์นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะทีมงาน
ครับ
อาจารย์อธิบายต่อเลยค่ะ
ก็คืออย่างนี้นะครับในกรณีที่เอารถมาเช่าซื้อเข้ามานี่นะครับแล้วก็
ค่ะ
เราก็ส่งมาตลอดตลอดแล้วก็ไม่ได้ ติดนัดนี่นะครับแล้วก็
ค่ะ
คิดว่าไม่ไหวแล้วล่ะ
ไม่ไหวจริงๆ
เอารถไปคืนนี่เอารถไปคืนให้บริษัทเขานะครับแต่เราเห็นแล้วว่าเออเขาก็
ค่ะ
ไม่ได้เสียหายไม่ได้เราชำระทุกอย่างดอกดอกเบี้ยตามสัญญาตลอดแล้วก็รถสภาพรถก็สภาพรถที่ยังดีอยู่ไม่เกิดความสลายไม่เสียหายอะไรทั้งสิ้น ถ้าเขาพอใจเขาก็ไม่ติดใจที่จะเรียกร้องค่าเสียหายค่า ทุกอย่างก็ได้ครับผม
อืม อันนี้ก็
มาไม่จำเป็นว่าต้องเรียกร้อง ทุกกรณีไปนะครับก็ดูบริษัทก็ดูว่าเออเราชำระความเขาพอ แล้วก็รถไม่เสียหาย ทุกอย่างเรียบร้อยดีเราไปซ่อมแซมให้คืนสู่ปกติดีแล้วตอนเอาไป
อืม
คืนบริษัทเข้าไปนี่นะครับ
ค่ะ นะคะ
อ่าบริษัทก็ไม่ติดใจที่จะเรียกเรียกร้องค่าเสียหายเขาได้ครับผม
พอบริษัทบอกว่าไม่ติดใจเนี่ย ต้องมีหนังสือมาให้เราไหมคะอาจารย์
ก็ถ้าให้ดีเนี่ยครับก็ให้ทำบันทึกไว้สิครับ
ให้ทำบันทึกไว้ดีกว่า
อ่าว่าได้รับรถคืนแล้วในสภาพเรียบร้อยปกติดีทุกอย่างไม่ติดใจที่จะเรียกร้องค่าเสียหายอะไรจากเราอ่าอีก
ค่ะ อืม
ก็ลงชื่อไว้อย่างน้อยก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ค่ะ อ่ะ ป้องกันปัญหาปัญหาที่อาจจะตามมาภายหลังเนาะ
ก็เอาไปแสดงในชั้นศาลในชั้น
ค่ะ
อ่าถูกต้องครับเพื่อความปลอดภัยดีที่สุดครับบันทึกกันไว้
ค่ะ อ่า
อ่า
อีกหนึ่งท่านค่ะอาจารย์คะ
ครับผม
คุณอนันต์นะคะ เป็นสายสดเช่นเดียวกันนะคะ อ่ะ ทีมงานกำลังอยู่ระหว่างเรียบเรียง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวข้ามจากคุณอนันต์ไปที่คำถามของคุณพุทธิพัฒน์ก่อนนะคะ คุณพุทธิพัฒน์บอกว่าตัวเองได้มีหนี้สินค่ะอาจารย์ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทางเจ้าหนี้เจ้าเจ้าหนี้นะคะ
ครับ
เจ้าหนี้กำลังจะกำลังยื่นฟ้องเลยนะในระหว่างนี้ค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดคุณพุทธิพัฒน์เนี่ยโอนบ้านไปเป็นชื่อของภรรยาแทนเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน
ครับ
ก็เลยถามว่าเอ๊ะ แบบนี้เนี่ยถ้าคดีสิ้นสุดแล้วเนี่ย เจ้าหนี้ยังจะสามารถยึดบ้านไปได้หรือเปล่า
อืมก็ถ้ารู้ว่าเจ้าหนี้เขากำลังจะฟ้องร้องเลยนะครับ
ค่ะ
อ่ารู้รู้รู้อยู่แล้วว่าเขาจะกำลังจะใช้สิทธิทางศาลนี่นะครับ
ค่ะ
อ่าอย่างน้อยมีหนังสือแจ้งมานะครับบอกกล่าวว่าเอาละคุณเป็นหนี้เขาตอนนั้นตอนนี้บาทนะชำระหนี้เรียบร้อยนะ และระหว่างนี้ โอนทรัพย์สินของตนเองไปนี่นะครับให้กับบุคคลภายนอก
ค่ะ
ก็นอกจากจะต้องรับผิดในทางแพ่งแล้วอาจจะเจอคดีอาญาด้วยนะครับผม
อ๋อ คดีอาญาที่จะเจอนั้นก็คือ
อ่า นี่ก็เป็นโกงอ่ะเป็นโกงเจ้าหนี้นะครับ
โกงเจ้าหนี้นะฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ
อย่าไปอ่า ไปโอนทรัพย์สินให้ในระหว่างที่เขาจะใช้สิทธิ์ทางศาลนะครับผม
โอ้ ถ้าเราโอนในระหว่างที่เขาใช้สิทธิ์ในการยื่นฟ้องเราเนี่ย
ไม่มีโทษทางอาญาด้วย มีนะ ใช้สิทธิ์ทางศาลไม่จำเป็นจะต้องฟ้องก็ได้ครับผม
โอ้ ไม่จำเป็นจะต้องฟ้องก็ได้ แต่ถ้าเราเรา
อ่าเพียงแต่รู้ว่าเขาจะใช้สิทธิ์ทางศาลเช่นมีหนังสือมา
อ่าเราเราคิดละ อะไรอย่างนี้
บอกกล่าวทวงถามนะครับว่าเนี่ยคุณเป็นหนี้เท่านั้นเท่านี้บาทเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็ ให้ชำระหนี้เสีย อ่าปรากฏว่า โอนหนี้ก็เข้าไป
โอนให้กับคนใกล้ชิดไปซะ
โอน ไอ้คนนอกไปกับไปขายหรือไปทำอะไรแล้วแต่นะครับเพื่อให้ตัวเอง
ให้คนนอกไปเลย เพื่อเลี่ยง
อ่าไม่มีหนี้ตรงนั้นนี่นะครับผมอ่าหรือแก้ไปเป็นหนี้บุคคลอื่นเขา
อืม ค่ะ
อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
อ่า
หรือว่า เป็นการเป็นเป็นความผิดนะครับเขาเรียกเป็นความผิดฐานโกงเจ้าหนี้ด้วยนะครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นคุณ
เป็นความผิดทางอาญาด้วยนะ
คุณพุทธิพัฒน์ต้องระวังนะคะอาจารย์แนะนำแล้วนะ
อ่าระวังนะครับเพราะเขาจะไปตรวจสอบดูว่า
อ่า
อ่า คุณมีทรัพย์สินอะไรหรือเปล่านะครับ
อ่า
อ่าแล้วเพื่อพอรู้ว่าคุณโอนไปแล้วเรียบร้อยแล้วโอนไปแล้วนะครับ
ค่ะ อ่ะ แล้วก็โอนระหว่างที่
ก็โทษทางอาญาด้วย
รู้ว่าเขาจะฟ้องเนี่ยก็จะมีโทษทางอาญา
ถ้ารู้จะฟ้องหรือเขาจะใช้สิทธิทางศาลอยู่เนี่ยครับ
อืมค่ะ
เขาก็มีความผิดด้วยนะครับผม
อ่านะคะคุณพุทธิพัฒน์ อ่ามีคำถามสายสดคุณอนันต์ดูเหมือนจะพร้อมแล้วเรียบร้อยนะคะทีมงานส่งสายเข้ามาเลยนะคะสอบถามเรื่องของที่ดินค่ะสวัสดีค่ะคุณอนันต์ค่ะ
สวัสดีครับเป็นอาจารย์ครับผม
ครับผมสวัสดีครับคุณอนันต์ครับ
เชิญเลยค่ะ
เออคือว่าคือคุณแม่ผมมีมีที่นาอยู่นะครับแล้วก็มีมีมีน้องชายสองคนคือคือเรียกน้าเลยนะครับ ฮัลโหลครับ
ค่ะ
ครับ
คุณแม่มีที่นาแล้วก็มีน้องชายอยู่สองคน
ครับแล้วก็ได้ได้ซื้อกันแบบว่าปักป่าแล้วก็จ่ายตังค์กันเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ยังไม่ได้โอนนะ
อ่า ค่ะซื้อปาก
ครับ
ครับก็แล้วก็ทางทางน้าเขานี่ก็มีการมอบมอบอำนาจแล้วก็มีบัตรประชาชนแต่บัตรประชาชนหมดอายุแล้วนะครับผม
เปล่า
ครับอืม
ค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้คือแม่ผมได้เสียไปแล้วเนี่ย แล้วทางน้าผมก็เหมือนกับว่าจะมีอะไรที่แบบตุกติกนะครับผม
อื
แต่ถาม
ม
อ่า
ว่าผลที่อะไรบัตรหมดอายุอ่ะ มันจะมีผลอะไรไหมครับผม
อืม
อ่าถ้าแม่ไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือเลยใช่ไหม
ก็มีมีการคือทางน้าได้แบบว่าให้โอนการโอนมาแล้วครับผมแต่ว่าตอนนี้คือตอนนั้นยังไม่มีเงินไปโอนกันนะครับ ก็ปล่อยทิ้งทิ้งมาเรื่อยๆจนตอนนี้แม่เสียไปแล้วครับผม
ครับ นั่นแหละสิครับปัญหาว่าอ่าได้มีสัญญากันอะไรกันหรือเปล่า
ครับก็มีสัญญามีบัตรประชาชน
สัญญาซื้อขายมีไหม
อะไรนะครับผม
สัญญาซื้อขายระหว่างแม่ อ่ากับ ผู้ กับเจ้าของที่เนี่ย แม่มีสัญญาซื้อขายหรือเปล่าล่ะครับ
คุณแม่มีสัญญาซื้อขายหรือเปล่าคะ
ทางทางน้าผมก็คล้ายๆว่ายินยอมยินยอมยินยอมมาแล้วครับผมคือมีอะไรมีคำสั่งมีเซ็นเรียบร้อยแล้วครับ
อืมเอาอย่างนี้ดีกว่านะ
เซ็นไว้แล้ว เซ็นไว้แล้วแต่ว่าอ่า โอนไว้หนังสือมอบอำนาจหรือเปล่าหรืออย่างไร
แต่ว่า อ่าครับเป็นมาเอาร่างครับ
เซ็นมอบอำนาจค่ะอาจารย์คะ
ครับผมแต่ว่าคือตอนนี้บัตรประชาชนเป็นเอกสารถ่ายถ่ายถ่ายเอกสารมามันหมดอายุครับไปที่ว่าบัตร
ครับ
ประชาชนครับ
ก็หมดอายุถ้าอย่างนั้นก็ต้องไปขอ ไอ้ไอ้บัตรประชาชนฉบับปัจจุบันนะครับผม
แต่ช่วงนี้เริ่มเริ่มจะทะเลาะกันแล้ว
อ่า
อืมเริ่มทะเลาะกันด้วย
ครับผม
คืออย่างนี้นี่นะครับในกรณีอย่างนี้
ค่ะอาจารย์
แม่ เสียไปแล้วนี่นะเขาต้องมีผู้จัดการมรดกนะครับ
อ๋อต้องเป็นให้ ว่าจะให้พ่อเหรอ
ถ้า อ่าก็คงไม่สามารถจะโอนให้แม่คุณได้นะครับเพราะว่าแม่คุณเสียไปแล้วนะครับ เมื่อแม่เสียไปแล้วมันก็ไม่ไม่ไม่ได้เป็นเรียกว่าไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะครับเมื่อไม่มีชีวิตอยู่แล้วจะไปรับ โอน จาก ที่ที่ทำสัญญาซื้อขายไว้หรือจากบุคคลอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่สามารถที่จะรับโอนได้นะครับ ก็ต้องฟ้อง มีผู้จัดการมรดกนะครับ อ่า
และอย่างอย่างผม
ใช้
ถ้าอย่างถ้าผมคือมอบอำนาจให้คุณพ่อไปทำแล้วเนี่ยคือเป็นผู้จัดการมรดกถ้าจัดการเสร็จแล้วคุณพ่อไม่สามารถขายได้ไหมครับ
ครับ ก็ถ้าเป็นโอนมาคุณพ่อในฐานะเป็นผู้จัดการของคุณแม่แล้วนี่นะครับ
ครับผม
ก็สามารถขายได้ครับผมไม่มีอะไรห้ามครับ
คุณพ่อขายได้โดยโดยโดยที่ไม่ต้องผ่านลูกๆใช่ไหมครับหรือว่ายังไงครับ
ก็ได้รับความยินยอมจากทายาทนะครับ
อ๋อครับ
ในการทำนิติกรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับผู้จัดการมรดกจะทำไปโดยลำพังเดียวฝ่ายเดียว โดยทายาทไม่รับรู้อ่าเดี๋ยวก็ทายาทก็จะมาฟ้องผู้จัดการมรดก ว่าทำผิดหน้าที่ หรืออาจจะต้องเพิกถอนผู้จัดการมรดกอะไรก็ว่าไปตรงนั้นนะครับถ้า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 ผู้จัดการมรดกทำผิดนะครับโดยกระทำไปไม่ได้รับความยินยอมจากทายาท ทั้งหมดนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าผู้จัดการมรดกสามารถจะทำอะไรโดยลำพังนะครับ
อ่าทั้ง ครับผมครับเข้าใจแล้วครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่
อาจารย์ครับ
ครับต้องต้องปรึกษากันนะครับทายาทต้องให้ความยิน
ะสวัสดีค่ะ
ต้องรู้เห็นยินยอมด้วยนะครับ
อืมนะคะ ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวให้ทีมงานได้ สายของคุณอนันต์ไปแล้วเรียบร้อยค่ะ นะฮะเรียบร้อยนะคะ อาจารย์คะสรุปแล้วก็คือคุณแม่ไปซื้อที่ดินของน้าชายใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
โอ้น้าชายก็คือยังไม่ได้โอนกัน
ก็ แม่คุณแม่เสียแล้ว ก็คุณแม่เสียไปแล้วก็ต้องจัดการมรดกนะครับหรือว่ามีสิทธิ์ที่จะได้รับทรัพย์ทรัพย์สินทายาทเข้ามารับสิทธิ์ต่อนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ต้องต้องให้ผู้จัดการมรดก ทำฐานะเป็นผู้รับโอนจากที่ที่คุณแม่ไปซื้อมานะครับ
อืม
แต่ว่าโอนให้แม่โดยตรงมันโอนไม่ได้นะครับเพราะแม่เสียชีวิตไปแล้วนะครับผม
เนี่ยให้ผู้จัดการมรดกก็คือ เพราะนั้นให้คุณพ่อดำเนินการส่วนถ้าสมมติว่าคุณพ่อจะเป็นไปจำหน่ายจ่ายโอนที่ดินจะไปหาอันนี้ทำโดยพลการไม่ได้ก็ต้องได้รับคำยินยอม
ถูกต้อง ก็ต้อง มา ต้องให้ยินยอมทายาทตกลงยินยอมด้วยนะครับเดี๋ยวผู้จัดการมรดกเอาไปขายแล้วก็ไม่นำเงินมาแบ่งให้กับทายาทแล้วก็ผู้จัดการมรดกก็ถูก
ค่ะ ค่ะ
ฟ้องร้อง
อืม
มีความผิดด้วยนะครับผม
ค่ะ เดี๋ยวให้อาจารย์อัศวินได้พักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ ช่วงหน้านี้ยังมีหลายคำถามจากทางคุณแพรวพันธ์แล้วก็คุณมณฑลด้วย เดี๋ยวพักกันครู่หนึ่งค่ะ
เก้าหนึ่ง รู้ทัน รู้ทาง
ตอนนี้มีสายสดจากคุณสมใจนะคะ รออยู่นะสอบถามอาจารย์เรื่องของโฉนดที่ดินนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสมใจค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์กำธรเชิญค่ะ
ครับพอดี เออผมอยากจะเรียนถามสักนิดนะครับเกี่ยวกับที่ดินที่นานะครับ
ค่ะ
คือที่นาของคุณพ่อนะครับเอ่อเนื่องจากท่านเป็นโรคไตพวกลูกๆก็ไม่มีเอ่อ ปัญญาที่จะรักษานกก็เลยไปอากู้เงินเขา
ค่ะ
เอ่อก็กู้เงินเขามาแล้วก็เลยเอาที่นาไปจำนอง เอ่อเนื่องเนื่องจากเงินคิดดอกเบี้ยแล้วก็เอาไปฟอกไตให้คุณพ่อ
อืม
เงินก็หลายแสนพอดี จังหวะ ดอกเบี้ยบ้างอะไรบ้าง แต่เอ่อตกสามปีมาแล้วไอ้สองปีฮะปีปีก็กว่าเขาเขาเกือบเกือบสองปีนี่แหละก็เอาเงินเข้าไป หลายแสนครับคิดดอกเบี้ยก็ตกล้านก็เลยเขาบอกว่าถ้าขายเขาเขาจะให้ล้าน ล้านล้านล้านสอง
อืม
เอ่อพอเขาบอกว่าให้เพิ่มเงินอีกสองแสนเนี่ย ถ้าเซ็นชื่อขายเขาแต่พวกเราก็ไม่ไม่มีทางออกก็เลยเซ็นชื่อขายเขาทั้งที่ไม่อยากขายแต่เผอิญมาช่วงปีนี้เขาบอกถ้ามีปัญญาก็มาถ่ายคืนเอา
ค่ะ อืม
เผอิญเราผมพอพวกลูกๆพอมีปัญญาจะถ่ายคืนมาได้สามปีปีนี้แหละ
ค่ะ
ก็จะไปถ่ายคราวนี้เขาบอกไม่ได้
อืม
ถ้าจะถ่ายก็ไม่ได้แล้วเขาไม่ให้ขายถ่ายแล้วมันเกินสองปีมาแล้วผมบอกเอ้าก็อีตอน อีตอนไปเอาเขาบอกว่าจะให้ถ่ายคืน ก็ผมก็เลยบอกเอางี้ผมให้กำไรไร่ละ
อืม
ให้ไร่ละหมื่น
อืม
เขาว่าจะหมื่นเลยสองหมื่นผมก็ไม่เอาเขาว่างั้น
อืม ไม่ยอมคืนที่ดินให้
ผมตอนตอนนั้น ไม่ยอมไม่ยอมไม่ทราบผมเป็นที่ที่ที่เป็นสปกครับ
ไม่ยอมให้ถ่ายถอน อืม
แต่เป็นชื่อของคุณพ่ออยู่
ค่ะ
แต่ว่าเขาเราพวกเราให้คุณพ่อเซ็นสลักหลังว่าให้เขาทำมาหากิน ผมไม่ทราบว่ากรณีนี้เราจะฟ้องเอาคืนได้ไหมครับเนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าเขาเรียกร้องดอกเบี้ยเราก็ยินดีจะจ่ายให้
อืม อา
เออถ้ากรณีตอนนั้นขายสี่หมื่นถ้าเขาจะหกหมื่นผมก็จะซื้อคืนนะครับ
อืม
เพราะเป็นสมบัติของคุณพ่อพอเรามีปัญญาจะถ่ายแล้วไม่ทราบว่าจะพอได้ไหมการเรียนถาม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ท่านอาจารย์ดูครับ
ครับ ก็ ถ้าฟังดูมันไม่ใช่เป็นการ ขายฝากนะครับถ้าขายฝากก็จะมีกำหนดระยะเวลาว่า
ก็ขายฝากครับมันมีสัญญาผมก็ไม่รู้จะทำยังไงตอนนั้นมัน
ที่บอกเอาไปจำนองไม่ใช่เหรอ
เรา ฮะ
จำนองกับขายฝากนี่จะไม่เหมือนกันนะคะ
เอาไป ไม่ใช่เหรอที่เห็น
มันไม่มันไม่เหมือนกันฮะมัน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 แต่เขาให้เอาเซ็นสัญญาซื้อขายไว้อะ
เห็นบอกเอาไปจำนองใช่ไหม
อ๋อ เซ็นสัญญาซื้อขายไว้ค่ะอาจารย์
เออคือเอาไปจำนองต่างหากคือจำนองกับขายฝากมัน มันมันต่างกันนะครับ
อืม
ก็
คือคือถ้า
แต่เขาเขาเอากำนันมาพูดผมก็เชื่อนะบอกคุณ
ฝากอาจจะ
อืม
ไม่ต้องกลัวต่อหน้าผมอะผมเป็นกำนันเนี่ยคุณบอกแต่ตอน
คือนั่นเป็นเป็นเรื่อง
ตอนไปขอถ่ายนี่
เป็นคำพูดของคำพูดของนะครับมันไม่ใช่เป็นสัญญาขายมันไม่ใช่เป็นเรื่องขายฝากนะครับขายฝากเขาจะมีกำหนดระยะเวลาไถ่คืนภายในกี่เดือนกี่ปีอะไรก็บอก
ครับ
ถ้าคุณไม่ได้ไถ่ภายในกำหนด อ่าถือว่า สิทธิ์ตกเป็นของเขา นะครับแต่เรื่องเรื่องเรื่องนี้ที่คุณบอกเรื่องจำนอง
ครับ
นะครับถ้าจำนองนี่มันอ่ามันไม่ใช่เกี่ยวกับการขายฝากจำนองมีเงินเราชำระหนี้ให้เขาไป เราก็ไป ไถ่จำนองคืนมาได้นะครับ
ก็
แต่
ไม่
ของคุณนี่ถ้าเป็นเรื่องของที่ดินสปกเนี่ยนะครับ
ครับ
เราอ่ากนี่เป็นเรื่องอ่าเรียกว่าไม่สามารถนำไปจำหน่ายจ่ายโอนได้ทอดกับในเฉพาะทายาทนี่นะครับ การเอาที่สปกไปขายนี่นะครับหรือไปนองหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่
เขาบอกว่าให้คุณพ่อเจ้าของที่เซ็นสลักหลังให้ให้เขาทำเป็นผู้ทำประโยชน์
เราทำประโยชน์แต่นั่นคือมันไม่ได้เป็นการเอาไปขาย
เขาเขียนอย่างนี้ครับ ทำประโยชน์ตอนต่อหน้า ต่อหน้ากำนันนะครับ
นะครับ อืมคือทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นเป็นเรื่องอ่าสิ่งที่กฎหมายต้องห้ามไว้นี่นะครับ
เขาบอกว่าอีกคนนึงผมก็ไม่ทราบว่าใช่หรือไม่เขาบอกไปเอาเขาเอาทั้งท่านท่านเอ่อคนที่ออกสปกได้มาเซ็นต่อหน้าเขาด้วยว่าคนเนี้ยเป็นคนชั่วที่ออกสปกให้พวกเราเขาว่ากำนันเขาว่างั้นเขามาที่บ้านผมพอดีผมคุณก็มาเซ็นให้เลยแต่ผมไม่ทราบว่าใช่หรือไม่ผมเราไม่รู้จักเขาด้วย
ไว้
อืม
ก็ตรงใครออกก็ได้มันไม่เกี่ยวกันนี่นะครับคุณต้องเข้าใจตรงนี้หน่อยนะครับ
ค่ะ
คือสปกนี่เป็นเจ้าที่รัฐเป็นคนออกให้ชาว ชาวบ้านนะครับที่
ไม่ว่าถ้าคนนั้นคนนั้นเป็นเป็นหัวหน้าสปกก็ก็ไม่ได้หรอครับ
จอง ก็ไม่ได้ครับเป็นเรื่องสิทธิ์ของอำนาจของกฎหมายที่เขาออกให้ไปแล้วนี่นะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ว่านายกเป็นคนออกให้สปกนั้นนายกจะมาเห็นว่าคุณสามารถไปทำอะไรก็แล้วได้ทั้งหมดมันไม่มันไม่ใช่ผิดคนละอย่างกันนะครับผม
เขา
อ่า อ่า
อ๋อ งั้นผมมีสิทธิ์จะ
คือคือถ้ามันไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยใครจะเซ็นอะไรให้มันก็ไม่สมบูรณ์นะครับ
อ๋องั้นผมผมในภายสี่ปีเนี่ย ผมจะจะจะ คือร้องหรือฟ้องเรียกร้องเอาคืนได้ไหมครับเราก็จะคืนต่อให้เขาครับ
อ่าคือต้อง คือไปต้อง ไปคืนมานะครับไปไปฟ้องเอาคืนมาทำอะไรก็ให้กลับมาเพราะว่าถ้าคุณพ่อ เป็นของคุณพ่อคุณพ่อยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมณวันนี้นี่นะครับผม
ยังมีชีวิตอยู่ครับ
อ่าเพราะสปกไม่สามารถจำหน่ายจ่ายโอนได้
คุณพ่อหายดีแล้วครับตอนนี้เราเราสละไตเราให้
คือสปกนี่กฎหมายห้ามจำหน่ายจ่ายโอนนะครับผม
คุณพ่อเปลี่ยนไตให้คุณพ่อแล้ว
ฮัลโหลคุณฟังหรือเปล่าครับผม
ค่ะ
ฟังฟังครับ
อ่า
อ่าคือก็ห้ามจำหน่ายจ่ายโอนนะครับตกทอดให้กับทายาทนี่นะครับ
ค่ะ
อ๋อ
การคุณไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่ว่าใครจะให้ความยินยอมสลักหลังอะไรก็แล้วแต่ถือว่ามันไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อืม
นะครับ
อ๋อ
แล้วแล้วอย่างนี้ทางออกทางออกทางออกล่ะคะอาจารย์ของของคุณสมใจเนี่ยค่ะ
อ่าเมื่อมันชอบด้วยกฎหมาย
คือดำเนินการไปแล้วเรียบร้อย
ทางออกก็คือ
ทีนี้จะไปฟ้องร้องเอาที่ดินนี่คืนได้ไหมคะ
อ่าก็
หรือว่ามันไม่ชอบตั้งแต่ต้นแล้วหรือเปล่าหรือว่ายังไงคะ
คือ ที่ดินยังเป็นกรรมสิทธิ์ของ คุณพ่อเขาอยู่นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
อ่าคุณพ่อไม่สามารถ ไปจำหน่ายจ่ายโอนตามกฎหมายก็ห้ามไว้ไง
อ๋อครับ
มันตกได้ตกทอดก็ให้อะไรกับให้กับทายาทนะครับผม
ค่ะ
อ่าเพราะนั้นสิ่งที่คุณไปขายหรือไปทำอะไรมันไม่สมบูรณ์นะครับ
ครับ
ค่ะ
เมื่อไม่สมบูรณ์มันก็ไม่ผูกพัน
ก็สรุปว่าเราเราเราไปร้องต่อศาลเรียกเรียกร้องคืนได้ใช่ไหมครับเนี่ย
อ๋อ
อ่าใช่ครับ
อ่า
เอามาเอาคืนมาได้สิทธิ์คุณพ่อครับ
อ๋อครับครับครับ
ค่ะ
ผมครับ
นะคะ
ครับครับโอ้ไม่ว่าจะเกิดกี่ปีเออสี่ปีมาแล้วนี่ก็ได้นะ
มันมัน ก็แล้วแต่ครับอ่าได้ครับเพราะ
ตกปีที่ปีที่สี่สามปีเต็มๆเลย
อืมใช่ครับเพราะเป็นเป็นกฎหมายห้ามไว้
อืม ค่ะ
เพราะคุณพ่อเพิ่งดีแล้วเราก็ปรึกษากันเอาเงินไปคืนเขาเขาก็ไม่ยอมผมไม่รู้จะทราบจะทำยังไงก็เลยพอดีได้
อืม
ก็เอา
ฟังอาจารย์
คืนเข้าไป
คุยมาสองสามคืนแล้วผมก็เลยอยากจะถาม
ไป อืม
นะคะคุณสมใจ
เอาเงินคืนเข้าไปนะครับเพื่อความชอบธรรม
ครับ
เราเอามาเท่าไหร่คืนเข้าไปแล้วก็เอาสปอคืน
ค่ะ
ก็ครับยินดีจะให้ดอกเบี้ยผมขายเข้าไปเอ่อคิดไร่ละสี่หมื่นตอนนี้ผมยินดีจะให้ไร่ละหกหมื่นเขาก็ไม่เอาอะครับ
อืม
ผมไม่ทราบจะทำยังไงขนาดไร่ไร่ละห้าหมื่น เขาบอกโอ้ยไม่ขายแล้วว่าจะห้าหมื่นแล้วหกหมื่นผมก็ไม่ขายผมบอกโอ้โหถ้าหกหมื่นเราก็จะรวมรวมตัวกันหาให้
อืม ค่ะ
เขาก็ไม่ยอมคืนผมไม่ทราบจะทำไงก็เลยเรียนถามอาจารย์นะครับ
เรื่องของเขานะครับ
อ่านะคะเพราะนั้น
ทำไม่ได้ครับผม
เพราะนั้นไขข้อข้องใจในเบื้องต้นแล้วนะคะ
นะครับ
ไม่มีผลภาระผูกพัน แต่ทีนี้ถ้าฟ้องเนี่ยอาจารย์ก็
อ่า
ก็ ก็ก็แนะนำนะคะว่ายังไงคุณก็ต้องจ่ายคืนนะสำหรับนะเงินที่ได้มาจากเขานะคะ
ไปที่ศาลครับ โอ้เราเรา เรา เราไม่มีทนายยังไงเราต้องติดต่อทนายแถวทางนี้ได้ได้ไหมครับเนี่ย
นะ อ่า เดี๋ยวปรึกษากันเพิ่มเติมหลังไมค์เนาะ คุณสมใจเดี๋ยวให้เบอร์ทางสมาคม
โอ้ครับผม
ติดต่อที่สมาคมทนายความก็ได้ครับผม
ด้วย ยังมีอีกหนึ่งสายรออยู่แล้วเวลากระชั้นชิดมากเลย
ครับผม โอ้ครับครับ
นะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะอ่า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทีมงานเดี๋ยวรับสายแนะนำนะคะ คุณสมใจ
ครับสวัสดี
ค่ะ อ่ะ ต่อเนื่องกันที่สายของคุณวัดนะคะ อาจจะต้องขอสั้นๆแล้ว สวัสดีค่ะ คุณวัดคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สั้นๆเลยค่ะ สำหรับคำถาม
ครับอยากถามว่า คือเรารู้จักตัวนายจ้างครับแต่ชื่อจริงไม่รู้จัก
ค่ะ รู้จักตัวนายจ้างแต่ชื่อจริงไม่รู้จัก
แต่ หรือรู้จักที่ที่ที่บ้านนายจ้างด้วยครับที่สำนักงานเขา
ค่ะ อ่า ค่ะ รู้จักที่สำนักงานค่ะ
แต่
แล้วปัญหาคือ
แต่ปัญหาคือว่าไอ้ที่สำนักงานเขตเขาบอกว่ารู้ชื่อแต่ไม่รู้นามสกุลไปทำดำเนินการไม่ได้
อ๋อ อันนี้เขาเขาไม่
แค่นี้ แล้วเราทำจะทำไงถึงจะดำเนินการได้ครับ
เรื่องของไม่จ่ายค่าจ้างอย่างนั้นใช่ไหมคะ
เพื่อ ไม่ใช่ครับใช่ครับไปผมไปมาหมดแล้วตำรวจก็ทำไม่ได้
อ๋อ
ไอ้ที่สำนักงานเขตก็ช่วยไม่ได้เพราะว่าไม่รู้จักไม่ไม่ไม่รู้
อ๋อ ค่ะ
แน่นอนเลยครับเพราะว่ามันต้องมี
นามสกุล แต่รู้จักชื่อและรู้จัก
ชื่อนามสกุล
บ้านครับรู้จักตัว
อืม
ต้องหาต้องต้องต้องใช้ความสามารถหน่อยครับ
รู้จักชี้ตัวได้ครับ เราจะทำไงอันนี้ขอขอโทษครับ
อ่า เพราะว่า มันต้องหาวิธีการว่า หาวิธีการอย่างไรก็ให้ได้ชื่อนามสกุลที่แท้จริงมานะครับ
ค่ะ
ต้องต้อง
แล้วจึงจะสามารถไปฟ้องร้องหรือเป็นดำเนินคดีอะไรก็ว่ามา
อืม
ต้อง
ครับคืออย่างนี้ครับคือคือสำนักงาน
ต้องใช้ความสามารถ พิเศษนะครับ
ครับคืออย่างนี้ครับท่านครับสำนักงานเขตบอกว่า
ครับ
เขาเขาโทรไปหาเขาแล้วสำนักงานเขตโทรไปหาเจ้าของบ้านเจ้านายจ้าง
ค่ะ
ครับ
แต่เขาไม่บอกนามสกุลครับผม
อืม
ถ้าเราจะไปหาตำรวจได้ไหมครับให้ตำรวจเรียกหมายหมายเรียกอย่างนี้ได้ไหม
แต่ว่าก็ยัง ยังไม่ได้ไปมีการยังไม่ได้ไปแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะ
ขอความช่วยเหลือจาก
เรื่อง
ไปแล้วครับตำรวจเขาบอกว่าแจ้งความว่ามีแต่ชื่อเล่น
อืม
รู้จักตัว
อ่า
อาจารย์
ชี้ตัวได้ครับ
ชื่อเล่นไม่รู้ตำรวจก็จะดำเนินการอย่างไรครับเพราะมันชื่อเล่นไม่
อ่า
ตำรวจเขาบอกว่า
มีชื่อ
เขาบอกว่าเขา
ค่ะ
แต่
ดำเนินการไม่ได้เพราะเขาไม่มาไม่รู้ชื่อจริง
เนาะ คุณวัด
ไม่มีนามสกุลจริง
เนอะคำถามนี้คงจะต้องยาวแล้วก็ต้องต้องอธิบายกัน
เอาแค่นี้นะครับแค่นี้ครับอยากทราบ
นะเพราะฉะนั้นคุณวัดคุณวัดคะเดี๋ยวดิฉันจะให้ทีมงานแนะนำคุณวัดได้ติดต่อกับทางสมาคมทนายความเนาะ นะเดี๋ยวติดต่อกับทางสมาคมทนายความขอคำปรึกษากันอีกครั้งหนึ่งนะคะนะจะได้อธิบายกันอย่างชัดเจนเนาะเพราะว่าเวลาหน้าไมค์ตรงจุดนี้น้อยมากนะคะเดี๋ยวคุณวัดอย่าเพิ่งวางนะเดี๋ยวคุยกับทางทีมงานนะคะอย่าเพิ่งวางสายนะคะค่ะเดี๋ยวให้ทีมงานรับสายคุณวัดสักนิดนึงนะคะ
จะใช้เวลา
เพราะว่าเนี่ยคำถามคือตอนนี้เราต้องหาทางออกกันนะคะแต่ว่าทุกด้านที่คุณวัดถามมาเนี่ยก็ก็เหมือนกับถูกปฏิเสธซะทุกด้านเลย
อืม
เพราะฉะนั้นคำถามนี้เป็นคำถามที่สั้นก็จริง <laughs> แต่คำตอบอาจจะต้องค่อนข้างยาวกว่านี้แล้วต้องใช้เวลามากกว่านี้
ต้องค้นคว้าต้องใช้เวลา
นะคะเพราะฉะนั้นฝากอาจารย์เดี๋ยวให้คุณวัดได้นะสอบถามไปที่ทางสมาคมได้ไหมคะ
สมาคมทนายความได้ครับ
ได้เลยนะคะ
โทรไปหรือไปติดต่อทางสมาคมได้เลยครับผม
ค่ะและวันนี้
จะได้หาวิธีการครับผม
ค่ะ นะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์กำธรมากๆนะสายสดก็เยอะคำถามก็เยอะยังมีค้างด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามกันต่อนะคะอาจารย์คะ
ดีที่สุด ครับ ได้ครับผม ครับผม ได้ครับผม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เก้าหนึ่ง รู้ทัน รู้ทาง